เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า Gangstar Vegas เนี่ยผมก็จะเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าจาก part ที่แล้วเนี่ย part ล่าสุดก็คือ part ที่หกเนี่ย Gangstar Vegas เนี่ยคือมันเล่นยากมากเลยบวกกับการบังคับที่ที่ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แล้วก็ในตอนนั้นที่ผมเล่นภารกิจของไคเรนนะครับผมคือจะพูดยังไงดีคือมันใช้เงินไปหมดแล้วอะแล้วเราไม่สามารถกู้คืนมันกลับมาได้ ผมก็เลยคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกว่า Gangstar Vegas เนี่ยผมก็จะไม่เล่นต่อแล้วนะครับผม ผมก็จะไปเล่นเนื้อเรื่องเกมอื่นแทน เพราะว่าช่องผมจะเป็นแนว cast เกมเนื้อเรื่อง ผมชอบเล่นอย่างนั้น ก็ Gangstar Vegas เนี่ยก็จะตัดออกไปเลย เพราะว่าผมไม่สามารถถ่ายต่อได้แล้ว เพราะว่าด้วยจำนวนเงินที่มันมีศูนย์บาทกับวิธีภารกิจนั้นเนี่ยมันยากมากเลยนะผมก็เลยไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ แล้วก็ภารกิจของ E-Man ผมก็ถ่ายต่อไม่ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่ง Gangstar Vegas เนี่ยมันจะกินพื้นที่เยอะมาก ผมก็เลยไม่สามารถจะเล่นต่อได้ เพราะว่าเปลืองพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งกับว่าเงินในเกมนั้นหมดแล้วแล้วผมไม่ค่อยจะเป็นสายเติมเกมสักเท่าไหร่ เพราะว่าครอบครัวผมเนี่ยจะเป็นครอบครัวแบบว่ากลางๆนะ ผมก็ไม่ใช่ร่ำรวยมาก ส่วนจะบอกว่าเลิกเล่นแล้ว แต่ไม่ได้เลิกเล่นเกมไปสักทีเดียวนะครับผมผมก็จะหาเนื้อเรื่องเกมใหม่ ๆ มาเนาะเพราะว่าจะเล่นเนื้อเรื่องเกมเดิมต่อๆไปก็ไม่ได้ดี เดี๋ยวผมก็จะหาเกมใหม่มาจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องต่อก็ให้ใครอยากจะให้เล่นเกมเนื้อเรื่องในโทรศัพท์นะผมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้เลยนะครับ Goodbye.